Tukta Style สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกระทงจากอาหารปลากันนะคะ เรามาเริ่มจากทำฐานกันก่อนนะคะ นำอาหารปลาแตะน้ำเล็กน้อย แล้วนำมาเรียงต่อกันในแนวนอน ทำสองชั้นนะคะ ตุ๊กตาใช้อาหารปลาห้าเซน พิมพ์ขนาดเจ็ดนิ้วค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ในพิมพ์ให้เซ็ตตัวสักครู่ แล้วค่อยนำออกจากพิมพ์นะคะ ในส่วนของปลาคาร์ฟ ตุ๊กตาจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่ง นำอาหารปลาสี่ชิ้นแตะน้ำเล็กน้อยแล้วนำมาเรียงต่อกัน ทำสองชิ้นนะคะ แล้วนำมาติดกันค่ะ ใช้สากหรือขวดแก้วคลึงให้โค้งมนนะคะ ส่วนที่สอง นำอาหารปลาสามชิ้นแตะน้ำเล็กน้อยแล้วนำมาเรียงต่อกัน ทำสองชิ้นนะคะ แล้วนำมาติดกัน กดส่วนหัวกับส่วนท้ายให้แบนค่ะ ส่วนที่สาม นำอาหารปลาสองชิ้นแตะน้ำเล็กน้อยแล้วนำมาเรียงต่อกัน ทำสองชิ้นนะคะ แล้วนำมาติดกัน ตัดเฉียงตามคลิปเลยนะคะ ส่วนที่สี่ นำอาหารปลามาหั่นครึ่ง แตะน้ำเล็กน้อยแล้วนำมาติดกันเพื่อทำหางค่ะ ครีบของปลา นำอาหารปลามาหั่นเฉียงแบบในคลิปเลยนะคะ ประกอบตัวปลาตามคลิปได้เลยนะคะ โดยใช้สากหรือขวดแก้วช่วยคลึงให้โค้งมนค่ะ ปากของปลาคาร์ฟ นำอาหารปลามาคลึงให้เนียน หั่นครึ่งตามแนวยาว กดให้แบนแล้วนำมาติดกันค่ะ แล้วนำไปติดกับตัวปลาได้เลยนะคะ ลายของปลาคาร์ฟ ตุ๊กตาจะเฉือนผิวอาหารปลาบางๆนะคะ แตะน้ำเล็กน้อยแล้วนำมาติดกับตัวปลาได้เลยค่ะ ดอกบัวนำอาหารปลาหั่นครึ่งเพื่อทำเกสร ส่วนกลีบบัว หั่นครึ่งของอาหารปลาตามแนวยาว รีดให้แบนนะคะ แล้วตัดเป็นทรงกลีบบัวค่ะ เสร็จแล้วนำมาประกอบเป็นดอกบัวตามคลิปได้เลยนะคะ ใบบัว หั่นส่วนปลายของอาหารปลาออกมาเล็กน้อย แล้วนำมาติดกันสามชิ้นตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ ก้อนหิน นำอาหารปลามาหั่นครึ่งสั้นยาวตามต้องการ แล้วนำมาติดกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายประกอบกระทงตามคลิปได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ